เลย
ฮะ
อุ้ย
เน่เอาของไหม
นั่งพับเพียบเรียบร้อย
เอาของไหม
กระเป๋าวิเศษมาแล้ว
กระเป๋าวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศ
บอกว่าบอกว่าพี่พีทดื้อไหม
พี่พีดื้อไหม
ตอบหนูตอบหนูตอบ
พี่พีพี่พีดื้อไหม
ไม่ดื้อไม่ดื้อเลยไหนบอกที่ไม่ดื้อเลย
พี่พีทำได้ไหม
อ๋อนอนนะพี่ตามใจไหม
พี่พีทำได้ไหม
ตอบตอบเอาตอนไหน
มา
ทำได้ไหม
เริ่มได้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยซองแดงแต่งผีอีกแล้ว
ให้ให้โซด้วยแต่โซหลับไปอีกแล้ว
เอามาดองกันไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
แกะให้พี่พีแกะให้ลูกจ้าด้วยนะจ้าพี่พีจ้าก่อนอันนี้ของ
อุ้ยรอบนี้เป็นอะไร
เฮ้ย
ใส่ได้ไหมใส่ได้
จ้าค่ะจ้าจ้าจ้า
อุ้ยดึงเลยเหรอลูก
อันนี้นี่เออ
ให้โตไหมให้โตไหม
ไหม
ให้โตไหม
ที่เราไปที่เราไปซื้อกันมานะ
ได้
ให้โตไหม
ผู้ใส่แล้วเขาใส่แล้ว
พี่พีจะสอนว่าใส่ไงหนูต้องจ้าก่อนพี่พีจะสอนอ่ะขอบคุณจ้าก่อน
พี่ต้องให้เขาจ้าก่อนค่ะ
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
พี่ต้องบอกก่อน
จ้าก่อนค่ะ
แล้วแม่จะสอนว่าแกะยังไง
ขอบคุณก่อนเร็ว
เออแม่จะสอนนะ
ไม่งั้นมันไม่ได้เลยเนี่ยอ่ะ
ทองมาอีกแล้วค่ะ
จ้าก่อนบิ๊กมาแล้วบิ๊ก
ไม่ต้องจ้าก่อนนะ
แกะไม่เป็นแล้วนี่อยู่ตรงนี้
ขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ายังไง
ขอบคุณค่ะไงคะ
อ่ามานี่มา
พี่ปิดดื้อไหม
พี่พีทเอาไอ้ที่กระโดดกลับด้วย
ต้องเอากลับ
เอากระโดดกลับด้วยแล้วก็นี้กลับด้วย
เพราะเขาไม่จ้า
เอาเหรอ
ถูกเพราะแม่สอนมาแล้ว
ไหนจ้าก่อนจ้าก่อน
หนึ่ง
อ่ามานี่มาเอากลับ
หนึ่งสองจ้ำไม่ทำค่ะ
จ้าทีเดียวจ้ามาบอกจ้านิดเดียวบอก
จ้านิดเดียวยืนยืนแล้วจ้าสวยๆยืนเอาใหม่ตั้งหลักก่อนลูกตั้งหลักหนึ่ง
อ้าวโอ้โหดีค่ะมาใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้
อุ้ยมีดองที่คอแล้วว่าตั้งแต่เด็กเลยอะลูก
ใส่อันนี้เอาอันนี้อันนี้
อันนี้ออกก่อนนี้ให้น้องอันนี้ให้น้อง
เวอร์
อันนี้ให้โตอันนี้ให้โต
โซ
ใส่ตรงแขน
อาจจะใส่
จริงเขาบอกว่าพี่พีท spoil จะให้อย่างเดียวเลย
อันนี้ต้องดู
อ๋อนี่ของโซ
อันนี้ของโซเอาเก็บใส่ถุงได้ไหม
ให้โตไหมให้โตไหม
อ่ะผูกไว้อ๊บปุ๊บฝากอันนี้เก็บ
เก็บไว้ใส่กระเป๋า
ใส่ถุงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวโนเน่ไม่ได้ถุงนะ
เน่อวดพี่พี่ไหม
เอาไปโชว์พี่ก่อนไหมเอาไปโชว์
เอามาโชว์พี่ๆหน่อย
ถืออย่างนี้เลยถือไปโชว์พี่ๆในกล้องนี้
มาโชว์กล้องเลยมา
ไปไปโชว์ไม่จ้ะของทรัพย์สินฉันจะไปโชว์ได้ยังไงเก็บกลับบ้าน
คนดูขึ้นมาดูทองอีกแล้วมาดูทองอ่ะเขาบอกถ้าต้องเน่ต้องเต้นขอบคุณอ่ะยังไง
ใส่ข้อมือ
ฟินเลมาแล้วมา
ใส่ข้อมือไว้
ถือฟิน
ถือไปเลยสองฝั่งเลยนี่เราใส่สองฝั่งนี่เราเป็น
อันไหนของเน่อันไหนของเน่
เออ
เอ้ยปิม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 โอ้โอเคโอ้
ไอ้น้องดูไอ้หมู
ก็พิมพ์แล้วมันหามาโมเน่มา
อันนี้น้องดูดูนี่
อันไหนอันไหนอันไหนนะอะไร
อ้าวไปอีฟอีฟไปอีฟสอนว่าไงของไงพี่เลงไงไปนี่เก้าทำไง
เต้นไงเต้นไงเต้นขอบคุณเขาก่อนเหรอ
ทุกคนเต้นแล้วเฮ้ยไม่ใช่เต้นอย่างนี้นะพี่ได้สอนเลย
ต้องอ้าปากไงโมเน่
ไม่ใช่พี่
ทำหน้าทางเนี้ย
โชว์หน่อยแล้วทำไงระวังระวังระวังลื่นระวังลื่นเจ็บอีกนะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
จะไม่ไหวแล้ว
อาจจะถ่ายหมดแล้ว
ไปไหนครับ
ไม่อยากไปหาใครแบมหมอ
หาพี่แบม
อันนี้ไม่รักพี่ดำ
อะไรนะ
โมเน่ไม่รักพี่แบม
ไม่รักพี่พี
แบบ
แล้ว
พ่อมีอะไรให้
ไหม
โมนี่โมนี่ไปหาพ่อ
เอากันล้มออก
ไม่ใช่
อันนั้นเหรอ
นี่คือถ่ายหมดยัง
ก็ถ้าหลับก็
สุดท้ายแล้วแหละ
อืม
แต่ไม่งงแงนะแต่ว่าอีกพักนึงจะงงแงใช่ไหม
เขาไม่งอแง
ไม่กล้าด้วย
บีบีไม่เข้าใจบีไปหาพี่แจ๊ค
เพราะว่ากระโดดไปปุ๊บ
ทุกคนอย่างนี้นี่คือเข้ามาดูตอนให้ของโมเน่ใช่ไหมเนี่ย จะบอกอย่างนี้จะบอกอย่างนี้ว่า กดเลยนะ กดได้เลย อย่างที่บอกว่าราคาดีมากเดี๋ยวปักไว้ให้ก่อนเดี๋ยวปักแป้งไว้ให้ก่อน
ฟินละฟินละฟินละ
หรือว่าคิวจะครบเป็นโมเน่
พี่ผมถ้าเออพี่พีเขาเป็นโมเน่
นี่ไงเป็นโมเน่น่ารัก
อ่ะพี่พีในในเมื่อเราได้ถ้า
คือเด็กไม่อยู่แล้วคือหนูเป็นโมเน่เหรอ
อ่ะพี่พีมา
พี่อาจจะยัง
พี่พีตาพี่พีต้องทำแล้วค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ตั้งใจดูโมเน่เหรอคะพี่พีพี่บุ๋มมา
ก็เห็นทำอยู่เท่านี้
เอาเอาแม่แม่แม่ด้วยค่ะแม่แม่ด้วยค่ะสามคนมา
มามามา
ต่อไปเป็นเด็กทำแล้วต่อไปมาดูผู้ใหญ่มา
ขอโปรบลัชได้ไหม
เอาสามคนได้ไหมล่ะ
อันนี้อะไร
อ่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ทุกคนเรามาดูฟินเลเวอร์ชันผู้ใหญ่บ้าง
บ้านนี้
หนึ่งแม่ต้องเข้ารวมด้วย ทุกคนต้องเข้าร่วมหนึ่งสองสาม
อะไร
พี่บุ๋ม
พี่พีตัวแข็งมาก
ก็ตรงป่ะ
โอ๊ย
ว้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะร้องร้องให้พี่ birthday เรา
อ่ะ
ร้องต่อเร็ว
อยากเป่าอยากเป่า
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
จับหลังลูกไปนิดนึง
Happy
ไม่ one two three
พร้อมเป่าแล้ว
เดี๋ยวอีกเยอะด้วยค่ะอ่านเยอะด้วย
ต้องร้องก่อนต้องร้องก่อนเป่านะ
สองจ้ำ
Happy birthday to you
เอ๊ะเอ๊ะ
Happy birthday
to you
Happy birthday
Happy
birthday
Happy
birthday to you
อ่ะเป่า
เป่าเลยเป่าเป่าเป่าเลยเป่าเอาอีกเอาอีกเร็วอุ้ยเร็วเร็วเร็วอุ้ยอีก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 หมุนหมุนหมุนเอาเป่าเร็วโอ้
อะไรวะ
เป่าไม่ไหวแล้วเหรอ
แม่เป่า
มาเราเป่าเป่าพี่บุ๋มพี่บุ๋มเป่า
เร็วเร็วเร็วช่วยเป่าหน่อยพี่พีชช่วยเลยอืมพีชเป่าทีเดียวหมดเลยเนาะ
เย้
ไหมเนจะกินได้ไหมอันนี้หยิบหยิบอันนี้หยิบอันนี้เนกินอันนี้เลยเออกินได้ใช่ไหมคะ
ไม่ถึงเค้ก
เอ้ยกินเน
ได้กินไหม
กิน
นะคะ
โอ้
อันนี้ของดีเซ่เหรอ ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าอยู่กันมาเก้าปีเป็นเบอร์รี่
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ใครตั้ง
ไม่ชอบเหรอ
ย่อยไหมเออยิ้มแล้ว
พี่เมย์คุณเมย์ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวกินของหวาน
ตอน
ดีกลางคืนไม่ได้นะ
ฉันเห็นใครเลือกเค้ก
ฉันเอง สวยสวย
ที่ผมเราจัดการคุณเมย์ยังไง
อันนี้น่ากินมากเลยนะ
อร่อยไหม
ย่อยไหมนี่เอาอีกไหมเอาอีกไหมนี่เอาอีกไหมจ๊ะ
หยิบไปหาอ้อไหน
เอาไหน
ไม่แม่
อ่ะแม่อยู่ใจแม่
แต่เขาใช่พี่ผมไม่ชอบสตรอเบอรี่แต่โมเน่ชอบ
นี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่
มาก
ให้แม่ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ค่อยชอบ
ให้แม่ให้แม่ให้แม่
ใช่
แต่ฉันเลือก
ไม่วันนี้
อะโมเน่
เขาเลือก
ให้พ่อด้วยให้พ่อให้พ่อพ่อ
ไม่ป้าป้า
ให้พี่ให้พี่บุ๋มไหมให้พี่บุ๋มไหม
แต่โมเน่ชอบมาก
ให้พ่อพ่อก่อนให้พ่อพ่อเออ
แต่ดีว่าเป็นแค่หน้า
อ่ะให้พี่พีชหน่อยให้พี่พีชหน่อย
ถ้าเป็นแยมอาจจะ
มาพี่พีชอันนึง
แยบเหม็นเลย
เอาเราก็เหงือบอื้นเรา
โมเน่ป้อนบ้างได้ไหม
ให้ลุงให้ลุงให้น้ำบิ๊กให้น้ำบิ๊กให้น้ำบิ๊กไหมไม่ให้ให้น้ำบิ๊ก
ก็ป้อนพี่บุ๋มป้อนพี่บุ๋มหน่อยได้ไหมพี่บุ๋มอุตส่าห์ซื้อให้
ไม่ผมไม่กินบ้า
ลืม
ไม่ทำหน้าอย่างนั้นย่อยไหมย่อยไหม เอาอีกไหม
กลัวเลยยอดไหลเลย
อารมณ์ดีแล้ว
สองหนึ่งแล้ว
สองหนึ่งไป
เยี่ยม
Happy Birthday นะคะ and happy
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอนี่
แล้วก็เดี๋ยวให้ทางเราเปย์บ้างเนาะสลับกันเปย์
รอด
ขอบคุณยา
โอ้ยดีเซ่นะคะ
แล้วก็อันนี้
เอาไปแล้ว
ให้พี่พีทนะคะทำงานหนักๆวันนี้
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
New Year ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็สั่งย้อนหลังนะคะคุณคิวค่ะ Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทำงานให้เราอย่างหนักขอบคุณนะคะ
กราบค่ะยินดีค่ะ
Birthday ค่ะพี่ New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะถุงส้ม
มาใหม่อ่ะ
เอ้ย
ต่อมาใหม่
เป่าไหมนี่เป่าไหม
ไม่เป่า
ไม่เป่าแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
กินกินอีกไหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหมครับ
ไม่เอาอีกไหม
ไม่เอาครับ
เอาอีกไหมคะ
ไปดิไปดิไปกินอะไรบิ๊กไป
มา
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดินดับแม่
เหยียบท้องเออเหยียบท้องได้ไหม
ท้อง
พี่บุ๋มต้องนอนลองดูดิว่า
ได้
นอนเลย
ไม่มันมีสากนี้จริงปะ
จริง
จริงเอาหรอ
จริง
อ๋อกินกับแม่
ท้องเหรอคะ
ใช่
หรือว่าเดินข้ามท้อง
เรื่องจริงใช่ค่ะ
หรอ
เอาไหม
พี่บุ๋มลองนอนสิ
ใช่
แต่เขาจะเดินหรือเปล่า
นั่นแหละ
เขาจะมาหรือเปล่า
ไม่อยู่ที่เขาไงถ้าเขาเดินไปเหยียบก็อาจจะมา
โอ้โห
อร่อย
ไม่ได้ไม่ได้เลยจะเลยอันนี้หนูกินอันนี้อย่างเดียวค่ะ
มันมันไม่ใช่สตรอเบอรี่มันคืออะไรนะ
ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
มันน่าจะอร่อยมากเลยข้างใน
น่าอร่อย
ด้านอยู่ไหนด้าน
ช้อนอยู่ไหน
ฉันไม่กิน
ช้อนอยู่ไหน
กินสตรอเบอรี่กินอันนี้เบอร์รี่ได้
แต่ว่าแค่ไม่
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อันนี้เป็นเป็นเป็นที่วางเค้กอันนี้ไม่เล่นนะ
อันนี้ไม่เล่น
กินกินผลไม้อย่างเดียว
กินเก่งมาก
แอปไม่ชอบเหมือนกัน
น้องต้องแปรงฟันใหม่
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห
ดูแลไม่ได้กินขนม
ไม่ดี
แต่ไม่กิน
แม่กินด้วย
ไม่กินโอเคโอเคอ่าแม่กินแม่กิน
ถูกใจถูกใจ
เออเออ
กินด้วยกินด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนดันระวังเท้าระวังเท้าเอาไปไปไปเอาไหมจะเอาไหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
แต่ช้อนเล็ก
ดูอันนี้
ได้ดึงอันนั้นได้
เอาออก อันนี้ไม่ได้นี่ต้องเอาออก
อันนี้
ไม่เอาไม่เขาไม่
นี่เหรอ
อันนี้ต้องเอาออก
ไม่เอาเหรอ
เขาไม่ได้กิน
เขากินผลไม้
เขากินผลไม้
ไม่กินอันนี้
เออ
อันนี้กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ เทียนกินไม่ได้
จานกินไม่ได้
ใช่ เทียนกินไม่ได้ต้องทิ้ง เป่าได้อย่างเดียว อันนี้กินได้
ทุกคนโค้งสุดท้ายแล้วนะคะกับดีเซ่สิ้นปีแล้วนะ
ปักเลย
คือเธอจ๋า
แล้วปักอะไรอยู่
ไม่อยากให้พลาดโปรวันนี้จริง
บัตรได้โปรแล้วหนึ่งแบบหนึ่งอัน ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
เลิศไหม
นี่อร่อยมากแน่ๆ
แต่แม่เก็บอันนี้ให้ก่อนนะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ใช่พี่หัวมามากินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปแบ่ง
ตอบดีมากสองร้อยสามสิบเก้าบาท
สองร้อยสาม
ได้นะ
ค่ะถูกมาก
สองร้อยสามสิบเก้านะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ไม่แต่เด็กเนี่ยชอบกินผลไม้อยู่แล้ว
เหรอฮะ
อืม
แต่ถ้าโซอยู่นะโซหยิบหมดถ้าโซอยู่โซหยิบหมด
ชอบ
โซชอบมาก
โอ้
ย่อยไหม
สุดยอด อร่อย
ย่อยไหม
ไม่ได้จำกันแล้ว
โอเค
เดี๋ยวน้อยเด็ก
ปัง
ดูดิ โอ้โห
อ่ะเราขออีกสองนาทีสุดท้ายแล้วเนาะ
สองนาทีสุดท้าย
สองสี่ทุ่มสิบห้าเราจะลงแล้วนะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากปิดไปที่ น่าจะปิดไปที่สองล้านหนึ่ง
เอาให้ถึงก่อนสิ
อ่ะให้ถึงสองล้านเนี่ย
เสื้อยาวมีคนอยากไป
ได้ได้
อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เหยียบท้องเหยียบท้อง
อ่ะเหยียบท้องมาทุกคนกดได้เลยตอนนี้กดได้เลย
กินทุกคนเดี๋ยวให้เขา relax นิดนึงเขากินเสร็จ
แม่
ไม่กินด้วยไม่กินด้วยนะเออ
เหยียบท้อง
อร่อยอร่อยอร่อย
ทุกคนค่ะใครยัง
ด้วย
ชำระค้างชำระอยู่นะ กดได้เลยมา
เด็กหอมไหมพี่พีเด็กตัวหอมไหมแอบดมลูกเขาก็ได้น่ากลัวมาก
พี่พี
เหมือนคนลูกจิตเลย
ทำไมอ่ะ ก็หนูถามว่าเด็กหอมไหมก็ดมก็ดมมาดมกินเด็กอ่ะ ดมมีเธอก็ดมอย่างนี้ วันนั้นวันนั้นวันนั้นมีเธอเจอแมวบอกว่าตีแมวตีแมว
ทิชชู่เช็ดสะอาดไหมคะ
ตีแมวไม่ได้เหรอ
เช็ดเสร็จแล้วมาเดี๋ยวทิ้งให้นะ
สอนมาเด็กตีแมว
พี่พีทยังไม่หุบยิ้มเลยจิเอางี้พี่พีทอะยังไม่อยากพี่พีทบอกว่าได้อยู่แล้ววันเนี้ยตุ๊ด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 เที่ยงคืนบอกว่า ไม่ได้ไม่มีใครอยู่ถึง
พอแล้ว
พี่พีท
คนดูไม่
วันนี้พี่ใช่คนดูขึ้นด้วย คนดูขึ้นด้วยอ่ะใครมาไม่ทันเอาทุกคนรอดูเหยียบท้องไม่รู้น้องจะทำไหม
เหยียบเหยียบท้องได้เหรอ
คิวปักแป้ง
อ่ะโปรแรงๆสุดท้ายแล้วมาโค้งสุดท้ายมา
จับเวลาเลยเหมือนเมื่อวาน
โอเคมา
แม่ดูนะดำมา
อุ้ยไม่ได้นะ
เอากี่นาทีคะแป้ง
อยู่ในท้องแม่ไม่ได้แม่
เปิดไม่ได้เพราะเรานี่อยู่
โอ้ยหอมอะไรนะ
เปิด
แม่
แป้งนะคะหนึ่งแป้งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เป็นแป้งไซส์ใหญ่แป้งแก้มบุ๋มอยู่มาแล้วเข้าปีที่ เก้า นะ ปีหน้าเข้าปีที่ เก้า ตอนนี้ แปด ปีแล้วนะคะ กดได้เลย ตอนนี้คูปองต้นไลฟ์ยังไงใครเพิ่งเข้ามาตอนนี้ สามหมื่นเก้าพัน คนดูใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้แป้งแก้มบุ๋มถูกที่สุดเท่าที่เคยมีมา
เท่าที่เคยขายมาเลย
เท่าที่เคยขายมาเลยเพราะวันนี้คูปองนะคะ
จริงๆ
ปกติน้องแบมจะให้ ร้อยเก้าสิบเก้าลด สามสิบ ใช่ไหมแต่วันนี้ให้ลดเข้าไป สี่สิบ มันถูกลงมาอีก สิบ บาท ดังนั้นวันนี้จะตกแค่ ร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้นแป้งแก้มบุ๋มมีนวัตกรรม Color Control นะคะ ไม่ลอยไม่ drop ไม่วอกนะคะ กดได้เลยแล้วแป้งที่ได้ราคานี้คือปกติ
แคะตอนเนี้ย
หนึ่งหนึ่งตลับอะค่ะสามร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้สองตลับในราคา สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ยิ่งกว่าหันแหลกอีกไม่ต้องรอ Black Friday ไม่ต้องรอคริสต์มาสไม่ต้องรอปีใหม่ถ้าคุณวันนี้ คุณกดวันนี้พรุ่งนี้เราส่งให้เลยนะคะ กดได้เลยตอนนี้จิ้มจ่ายจบอย่างเดียวนะคะ
แต่ตอนที่เป็นวัยทองเห็นหลาน
จะบอกว่าวันนี้แค่แป้งอย่างเดียวอะค่ะ ก็ขายไปเกือบหนึ่งล้านบาท ไม่ต้อง
เดินมาบ้านอีกบ้านหนึ่ง
คุ้มมากๆใช่ไหมคะ
ร้องไห้ก่อนเลย
ไม่ต้องคิดเลยว่าทำไมคนถึงกดเยอะเพราะแป้งเขาใช้ดี ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่ถึง แปด ปี ไม่ใช่สินค้ากระแส ไม่ใช่สิน